สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Amazon Prime ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Drop เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่คืนนี้เธอกำลังจะไปออกเดทแต่เธอก็ได้รับแชทปริศนาที่สั่งให้ฆ่าคู่เดทของตัวเองแล้วเธอจะเลือกทำตามคำสั่งเพื่อปกป้องลูกชายหรือว่าจะหาทางเอาชนะเกมอำพรางครั้งนี้เพราะทุกการตัดสินใจมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปได้ตลอดกาลแล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ไวโอเลตหญิงสาวที่ถูกสามีซ้อมจนบาดเจ็บสาหัสแถมสามีของเธอก็ยังส่งปืนให้แล้วก็บอกว่าถ้าแค้นนักก็ยิงมาได้เลยไวโอเลตก็ตั้งท่าจะเหนี่ยวไกพร้อมยิงนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งในตอนนี้ไวโอเลตก็กำลังคุยอยู่กับหมอทางด้านสุขภาพจิตแล้วตอนที่เธอกำลังคิดคำตอบอยู่เธอก็ต้องตกใจกับคนจดมิเตอร์ที่ได้โผล่ออกมาทางหน้าต่างแล้วสักพักเฮนรี่ก็ส่งแชทมาชวนเธอออกไปเดทด้วยกันกับเขา แล้วเย็นนั้นขณะที่เธอกำลังทำกับข้าวอยู่โทบี้ลูกชายของเธอก็ได้ส่งจดหมายน้อยโดยการใช้รถบังคับชวนเธอไปเล่นซ่อนหาด้วยกันแล้วจากนั้นไม่นานเจนนี่น้องสาวของเธอก็มาถึงที่บ้านเธอก็เลยตัดสินใจว่าจะไปออกเดทกับเฮนรี่แล้วก็ได้เล่าให้น้องสาวฟังว่าเธอคุยกับชายคนนี้ผ่านแอปมาเกือบ3 เดือนแล้วแต่ว่าเธอก็แต่งตัวไม่ค่อยเป็นนะครับเจนนี่ก็เลยจัดการเลือกเสื้อผ้าให้กับพี่สาวที่มันเข้ากันกับเธอแล้วก็อาสาจะดูแลโทบี้ให้เอง แล้วต่อมาไวโอเลตก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่นัดกับเฮนรี่เอาไว้เขาส่งแชทมาบอกให้เธอไปรอที่บาร์ก่อนเพราะว่าอีก10 นาทีเขาจะมาถึงแล้วจังหวะที่เธอเดินเข้ามาในบาร์นะครับเธอก็ได้บังเอิญไปเดินชนกับชายหนุ่มคนหนึ่งจนโทรศัพท์ของเธอตกลงไปที่พื้นชายคนนั้นก็ก้มลงไปเก็บมือถือให้จากนั้นเธอก็ได้เดินมาสั่งเครื่องดื่มรอพอบาร์เทนเดอร์เอาเครื่องดื่มมาให้ก็ชมว่าชุดของเธอสวยมากบาร์เทนเดอร์ดูออกว่าเธอจะต้องมาออกเดทแน่ๆเพราะท่าทางของเธอตอนนี้มันดูประหม่าเอามากๆแล้วไม่นานเธอก็ถูกชายวัยกลางคนเดินเข้ามาทักแล้วก็แนะนำว่าชื่อริชาร์ดเพราะว่าริชาร์ดคิดว่าเธอเป็นคู่เดทของเขาเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่เดทของตัวเองหน้าตาเป็นยังไงแต่ไวโอเลตก็ปฏิเสธไปว่าเธอไม่ใช่คู่เดทของเขาจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งแทรกเข้ามาตรงกลางเขามีชื่อว่าฟิลนะครับเป็นนักเปียโนของร้านอาหารแห่งนี้ฟิลก็คิดจะมาจีบเธอเขาก็เลยถามเซาซีไปว่าเธอชอบเพลงอะไรบาร์เทนเดอร์เห็นแบบนั้นก็เลยเบรกเขาซะก่อนแล้วก็บอกว่าเธอมีคู่เดทแล้วแต่ไวโอเลตก็บอกเขาไปนะครับว่าเธอชอบเพลง Baby Shark มากฟิลก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะเล่นเพลงนี้ให้ฟังแล้วจากนั้นไม่นานนะครับริชาร์ดก็ได้เจอคู่เดทของตัวเองเขาพาคู่เดทเดินผ่านไวโอเลตไป ส่วนเธอก็ได้ส่งแชทไปหาเจนนี่ว่าให้ส่งรูปลูกชายมาให้เธอดูหน่อย แต่แล้วนะครับ อยู่ๆก็มีข้อความจากแอป Digidop เด้งขึ้นมา เพราะว่ามีใครบางคนที่เธอไม่รู้จักชวนเธอให้มาเล่นอะไรสนุกๆด้วยกัน เธอก็กดปฏิเสธไปนะครับ แต่ข้อความมันก็ยังเด้งขึ้นมาอีก เธอก็เลยมองไปรอบๆร้าน ว่ามีใครแกล้งเธออยู่หรือเปล่า แต่เธอก็จับผิดใครไม่ได้ เพราะทุกคนก็เอาแต่ก้มหน้าเล่นมือถือกันทั้งนั้น แล้วพอเฮนรี่มาถึง ทั้งคู่ก็เลยย้ายไปนั่งที่โต๊ะอาหารที่จองเอาไว้นะครับ เขาก็บอกกับเธอว่าเขาต้องเอากล้องติดตัวมาด้วย เพราะกลัวว่าถ้าทิ้งไว้ในรถแล้วมันจะหายไป เขาเป็นนักข่าว กล้องมันก็เลยสำคัญมาก จากนั้นการเดทของทั้งคู่ก็เป็นไปอย่างเคอะเขิน แต่เฮนรี่เขาก็ยังไม่ลืมนะครับ ที่จะหาของฝากเล็กๆน้อยๆให้เธอเอาไปให้โทบี้ลูกชายของเธอด้วย ต่อมาเด็กเสิร์ฟก็เดินมาที่โต๊ะ แล้วพอรู้ว่าทั้งคู่มาเดทกันเป็นครั้งแรก เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่านี่ก็เป็นวันแรกที่เขามาทำงานที่นี่เหมือนกัน และเด็กเสิร์ฟคนนี้ก็ดูจะ friendly มาก แล้วตอนนั้นอยู่ๆแชทปริศนาก็เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มันบอกให้เธอเลิกกดไม่สนใจข้อความได้แล้ว เธอก็เลยบอกกับเฮนรี่ไปว่ามีแชทปริศนาจากใครก็ไม่รู้ส่งมากวนใจเธออยู่ได้ เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นใครสักคนแถวๆนี้ที่แกล้งเธออยู่หรือเปล่า เขาก็เลยชวนเธอให้มาเดากันเล่นๆว่าจะเป็นใครในนี้ที่ส่งแชทพวกนี้มาแกล้งเธอ แต่ว่าพอมองไปรอบๆก็เห็นว่าทุกคนกำลังดื่มกันหมด ไม่เห็นจะมีใครที่ผิดปกติเลย แล้วไวโอเลตนะครับก็จะทำเป็นไม่สนใจมือถือก็ไม่ได้ เพราะกลัวว่าเจนนี่จะส่งข้อความมาหา แต่พอเห็นแชทปริศนาเด้งขึ้นมาอีกรอบเธอก็ตกใจ เพราะว่ามันเนี่ยรู้จักชื่อของเธอด้วยเฮนรี่ก็เลยหยิบมือถือของเธอมาดูนะครับ แล้วพอเปิดดูในแอป ก็เห็นว่ามีคนที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงก็มีตัวตนกันทุกคน แต่ที่แน่ๆ คนที่ส่งข้อความแชทมาจะต้องอยู่ในรัศมี 50 ฟุต ถึงจะรับส่งข้อความของแอป Digidop นี้ได้ เขาก็เลยเดินไปเช็ครอบๆร้านก็เห็นว่ามันปกติดี จนไวโอเลตเริ่มรู้สึกประทับใจเขามาก ที่อุตส่าห์ช่วยเดินไปเช็คภายในห้องอาหารให้ แล้วสักพักเด็กเสิร์ฟก็เดินเข้ามาแนะนำเมนูอาหาร แต่แชทปริศนาก็เด้งขึ้นมาอีกแล้ว จนเธอเริ่มรำคาญแล้วก็เลยยอมกดเล่นไปกับมันด้วยแชทปริศนานั้นก็บอกให้เธอลองเช็คดูที่กล้องวงจรปิดในบ้านดูสิ แล้วพอเธอกดเข้าไปดูกล้องที่บ้านนะครับ ก็เห็นชายใส่ชุดไอ้โม่งยืนอยู่ที่หน้ากล้องในห้องนั่งเล่นที่บ้านของเธอ นั่นก็เลยทำให้ไวโอเลตใจคอไม่ดีแล้วก็ตกใจมาก พอเฮนรี่สังเกตเห็นอาการเขาก็ถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นแชทมันก็เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ สั่งไม่ให้เธอบอกอะไรกับเฮนรี่ไป แล้วในเมื่อจะพูดหรือบอกอะไรกับใครไม่ได้ เธอก็เลยลุกออกมาตั้งใจจะโทรไปแจ้งตำรวจนะครับแชทมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามือถือของเธอถูกโคลนนิ่งไว้หมดแล้ว และมันก็มองเห็นทุกอย่างที่เธอกำลังจะทำ แถมมันยังสั่งย้ำอีกด้วย ว่าถ้าเกิดเธอเดินออกจากร้านอาหารไปแล้วก็โทบี้ลูกชายของเธอต้องตายแน่ๆ แล้วไวโอเลตก็ลนลานไปหมดนะครับ จนเดินไปชนกับชายหนุ่มคนเดิม ที่เธอเดินชนในตอนแรก จากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดดูกล้องวงจรปิดทุกตัวในบ้าน เธอพยายามจะขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่เข้ามาในห้องน้ำด้วยกัน แต่แชทปริศนาก็เด้งขึ้นมาอีก แล้วบอกไม่ให้เธอขอความช่วยเหลือจากใคร เธอก็เลยทำทีเป็นขอยืมไลน์ไอเนอร์ของผู้หญิงกลุ่มนั้น ตั้งใจจะเขียนข้อความขอความช่วยเหลือแทนการพูด แต่ว่ามันก็เขียนไม่ติด เธอก็เลยทำท่าทำทางบอกใบ้ไป จนผู้หญิงพวกนั้นเห็นว่าเธอไม่น่าจะเต็ม ก็เลยพากันเดินออกจากห้องน้ำแล้วเธอก็เดินไปสำรวจรอบๆห้องน้ำนะครับ พยายามส่องดูว่ามีกล้องติดอยู่ตรงไหนอีกบ้าง แล้วเธอก็ไปเจอกล้องตัวหนึ่งติดอยู่ที่ข้างๆกระถางต้นไม้ในห้องน้ำแห่งนั้น แล้วพอเธอเดินกลับมาที่โต๊ะอาหาร เฮนรี่ก็ถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอก็เลยอ้างกับเขาไปว่าโทบี้มีปัญหาตอนนอนนิดหน่อย เขาก็เลยรู้สึกเกรงใจแล้วก็คิดว่าตัวเองทำให้เธอรู้สึกอึดอัดหรือเปล่า แล้วพอไวโอเลตนะครับเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่แถวๆโต๊ะอาหารที่เธอนั่ง เธอก็เลยพิมพ์ไปถามเจ้าของแชทปริศนาว่าเขาเป็นใครกันแน่ และต้องการอะไรจากเธอ แชทปริศนาก็ตอบกลับมาทันทีนะครับว่าเขาอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออาจจะเป็นใครในร้านนี้ก็ได้ แล้วเฮนรี่ก็เห็นท่าทางลุกลี้ลุกลนของเธอก็รู้สึกเป็นห่วง ก็เลยถามไปว่าแชทปริศนานั่นน่ะยังเด้งอยู่หรือเปล่า ไวโอเลตก็ปฏิเสธไปนะครับ เธอพูดแก้ขัดไปว่า เธอกลัวความสูง และโต๊ะที่เรานั่งอยู่มันก็ติดหน้าต่างทำให้เห็นวิวด้านล่างและเธอก็เกิดกลัวขึ้นมา เฮนรี่ก็เลยเรียกเด็กเสิร์ฟคนเดิมนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะขอย้ายโต๊ะ เด็กเสิร์ฟก็เลยจัดแจงหาที่ใหม่ให้จนได้ แต่ว่าแชทปริศนาก็เด้งขึ้นมาอีก แล้วก็บอกว่าห้ามย้ายโต๊ะโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นโทบี้จะต้องตาย เธอก็เลยต้องกลับมานั่งที่โต๊ะเดิม แล้วแชทก็ได้เด้งขึ้นมาขู่เธอให้ทำตัวให้มีความสุขให้มากกว่านี้ เพราะถ้าเด็กของเธอล่ม โทบี้ลูกชายของเธอก็จะต้องตายเหมือนกัน แล้วตอนนั้นพนักงานต้อนรับก็เดินเข้ามาถามว่าที่นั่งตรงนี้โอเคหรือเปล่า เพราะว่าเฮนรี่ได้โทรมาจองโต๊ะตัวนี้เอาไว้ แต่ว่าเฮนรี่ก็งงนะครับ เพราะเขาว่าบอกแค่ว่าต้องการโต๊ะที่วิวสวยๆเท่านั้น ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นโต๊ะตัวนี้ แล้วพอพนักงานต้อนรับเดินกลับไป เฮนรี่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าโต๊ะตัวนี้อาจจะมีคนจองไว้แล้ว และพวกเราก็ได้มาแย่งเขาหรือเปล่า เขาก็เลยโกรธแล้วก็ส่งแชทมาแกล้งไวโอเลตจากนั้นสักพักแชทปริศนาก็เด้งขึ้นมาแล้วก็บอกว่าถึงเวลาทำงานได้แล้ว ซึ่งไวโอเลตนะครับก็ยังงงๆไม่รู้ว่าเธอจะต้องทำงานอะไร จากนั้นเฮนรี่ก็ได้เรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งอาหาร ส่วนไวโอเลตก็ได้แชทถามกลับไปว่ามันต้องการให้เธอทำงานอะไร แล้วแชทปริศนามันก็ได้เด้งขึ้นมา บอกให้เธอไปเอา SD card ออกจากกล้องถ่ายรูปของเฮนรี่มาให้ได้ เธอก็เลยอาศัยช่วงที่สั่งอาหารนะครับ แอบถอดนาฬิกาข้อมือออกแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าถือแทน แล้วเธอก็แกล้งบอกเฮนรี่ไปว่านาฬิกาข้อมือของเธอหาย เธอก็เลยขอให้เขาช่วยไปหานาฬิกาให้เธอหน่อย มันน่าจะตกอยู่ในร้านนี้แหละ เพราะตอนที่เข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ยเธอยังใส่อยู่เลย แล้วพอเฮนรี่ลุกออกไปแล้วไวโอเลตก็รีบค้นกระเป๋าของเขา แล้วก็หยิบเอากล้องมาเปิดดู ก็เห็นรูปถ่ายของนายกเทศมนตรี แถมยังมีหลักฐานการทุจริตอีกเพียบ แล้วเธอก็รีบดึง SD card ออกมา ก่อนที่เขาจะกลับมานั่งที่ได้ทันอย่างฉิวเฉียด แล้วไม่นานแชทปริศนาก็ดังขึ้นมาอีก บอกให้เธอไปที่ห้องน้ำเดี๋ยวนี้ เธอก็เลยบอกกับเฮนรี่ไปนะครับ ว่าเธออาจจะลืมนาฬิกาไว้ในห้องน้ำก็ได้ เธอก็เลยขอตัวจะไปดูก่อน และพอไวโอเลตเดินไปแล้ว สีหน้าของเฮนรี่ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ในการเดทครั้งแรกของทั้งคู่ แล้วพอไวโอเลตเข้ามาในห้องน้ำแชทก็เด้งขึ้นมาอีก บอกให้เธอทุบ SD card อันนั้นซะ แล้วก็เอาไปทิ้งลงชักโครกด้วย เธอก็ทำตามที่มันบอกทันที แล้วพอเธอทำทุกอย่างตามที่มันต้องการแล้ว เธอก็บอกให้มันออกไปจากบ้านของเธอได้แล้ว แต่ว่าแชทนั้นกลับเด้งขึ้นมาอีก แล้วก็บอกว่า เธอไม่ใช่เป็นคนออกคำสั่ง แล้วก็สั่งให้เธอไปเปิดตู้ใส่กระดาษเช็ดมือ แล้วก็ให้เอาขวดยาพิษที่อยู่ในนั้น ผสมลงไปในเครื่องดื่มของเฮนรี่ เธอก็บอกว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้หรอก แต่แชทมันก็ตอบกลับมาว่าเธอทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเธอเคยฆ่าคนตายมาก่อนแล้วนี่ แล้วจากนั้นพอเธอออกจากห้องน้ำมา พนักงานต้อนรับก็มาถามว่าเธอเจอนาฬิกาหรือยัง ซึ่งตอนนี้นะครับ สติสตังของไวโอเลตก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้ว พอเห็นโทรศัพท์มือถือที่พนักงานต้อนรับถืออยู่ เธอก็เริ่มสงสัยขึ้นมา เธอก็เลยเดินไปถามพนักงานต้อนรับ ว่าโต๊ะที่เธอนั่งมีคนอื่นจองไว้หรือเปล่า เพราะเฮนรี่ไม่ได้ระบุเลือกว่าต้องเป็นโต๊ะตัวนั้น แต่พนักงานก็ตอบกลับมานะครับว่าไวโอเลตนั่งถูกโต๊ะแล้ว ไม่มีคนอื่นจองโต๊ะตัวนั้นเอาไว้ และพอพนักงานต้อนรับนะครับพาลูกค้าคนอื่นเข้าไปในร้านไวโอเลตก็ได้แอบหยิบโทรศัพท์ของร้านจะโทรไปหาตำรวจ แต่ว่าสายโทรศัพท์มันก็ถูกตัดไปก่อน เธอก็เลยเปิดหาเว็บของสายด่วนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พอเธอจะกดส่งข้อความ คนที่ส่งแชทปริศนามามันก็ดันรู้เข้าไปอีก เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดแถวๆนั้นจับภาพของเธอไว้ได้อยู่ มันก็เลยรู้ทุกการกระทำของเธอ ส่วนเฮนรี่ก็นั่งรอจนกล่อยแล้วก็โทษตัวเอง ว่าเป็นคนทำให้เดทนี้ไม่สนุกทางด้านไวโอเลตก็มองดูกล้องวงจรปิดภายในร้าน เธอสงสัยชายที่เดินมาชนเธอมาก เพราะเขาถือมือถือไว้ตลอดเวลา แล้วพอพนักงานต้อนรับเดินกลับมา เธอก็เลยเดินตรงไปหาชายคนนั้นทันทีแล้วก็ถามไปว่าเขามานั่งทำอะไรคนเดียว เขาก็บอกว่าเขามารอน้องสาวที่ติดอยู่ที่สนามบิน แล้วเขาก็บอกให้เธอกลับไปหาเฮนรี่ดีกว่า เพราะเฮนรี่กำลังหันมามองทางนี้อยู่ เธอก็เลยเดินกลับไปที่โต๊ะ แต่ทว่าพอมาถึงโต๊ะเธอก็เห็นว่าเฮนรี่กำลังเรียกเช็คบิล เขาคิดว่าเธอน่าจะอยากกลับบ้านไปหาโทบี้ แต่คงไม่กล้าปฏิเสธเขาออกมาตรงๆ ไวโอเลตนะครับก็เลยรีบคว้าแขนเขาเอาไว้ไม่ให้ไป แล้วก็จูบเขาทันที เธอพยายามโน้มน้าวให้เขากลับมานั่งที่โต๊ะเหมือนเดิม แล้วตอนนั้นเธอก็เห็นว่าริชาร์ดถูกคู่เดทที่นัดมาเจอกัน ทิ้งให้เขาอยู่ในร้านต่อไปเพียงคนเดียว แล้วสักพักแชทปริศนาก็ดังขึ้นมาอีก บอกให้เธอลงมือทำงานได้แล้ว ซึ่งตอนนั้นนะครับฟิลนักเปียโนในร้านก็เล่นเพลง Baby Shark ที่เธอชอบขึ้นมาพอดี เธอก็เลยหยิบแบงค์ในกระเป๋าออกมา แล้วก็เอาลิปสติกเขียนขอความช่วยเหลือ แล้วก็ฝากให้เด็กเสิร์ฟเอาไปให้กับบิล หวังว่าเขาน่าจะเห็นข้อความแล้วก็ช่วยเหลือเธอได้ แต่ว่าแผนของเธอก็ไม่เป็นไปตามคาดอีกแล้ว เพราะว่าเด็กเสิร์ฟดันเอาเงินไปใส่ในกล่องทิปรวม เธอก็เลยหันมาถามเฮนรี่ว่าเขาทำงานให้นายกเทศมนตรีมานานแค่ไหนแล้ว เขาก็บอกว่าทำมา 5 ปีได้แล้ว เขาเป็นแค่ช่างภาพในทีมสื่อประชาสัมพันธ์ของนายกเท่านั้นเอง แล้วเธอก็เล่าเรื่องงานของเธอให้เขาฟังบ้าง แล้วพอฟิลนะครับเล่นเพลง Baby Shark จบลง เธอก็เลยหันไปลุ้นว่าเขาจะหยิบแบงค์ของเธอไปด้วยหรือเปล่า แต่ทว่าในตอนนั้นเฮนรี่ก็มีโทรศัพท์เรียกเข้ามา เขาก็เลยขอตัวไปคุยก่อน แล้วพอหันไปทางฟิลอีกที เธอก็เห็นว่าฟิลกำลังกดโทรศัพท์แล้วก็มองมาทางเธอ แต่เธอก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขากำลังโทรไปแจ้งตำรวจหรือเปล่า พอเขากลับมาที่เปียโน เฮนรี่ก็เดินกลับมาที่โต๊ะพอดี พร้อมกับเด็กเสิร์ฟที่กำลังเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ด้วย แล้วพอไวโอเลตลงมือกินอาหาร เธอก็เห็นว่าแบงค์ที่เธอเขียนไปขอความช่วยเหลือ มันดันกลับมาอยู่ในจานอาหารของเธอ แล้วแชทก็ดังขึ้นมาว่าเธอพลาดแล้ว เธอก็พยายามจะพิมพ์ขอโทษไปนะครับ แต่พอหันกลับไปดูฟิลก็เห็นว่าเขาลุกขึ้นมาท่าทางเมามากจนเล่นเปียโนต่อไปไม่ได้ แล้วฟิลก็ได้ฟุบลงไปที่พื้นทันที เฮนรี่ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนักเปียโนคนนั้น แล้วแชทมันก็ดังขึ้นมาอีก ว่าไม่ใช่ฟิลแค่คนเดียวนะที่จะเดือดร้อน ไวโอเลตก็เลยรีบกดไปดูกล้องวงจรปิดในบ้าน แล้วก็เห็นว่าชายที่ใส่ชุดไอ้โม่งกำลังทำร้ายเจนนี่แล้วก็ขังโทบี้เอาไว้ในห้อง แล้วมันก็พิมพ์มาบอกว่าให้เธอรีบทำงานให้เสร็จไปได้แล้ว สักพักฟิลก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเขาอาจจะกินวอดก้ามากไปหน่อยคืนนี้ แล้วก็เดินโซซัสโซเซไปทางล็อบบี้ ส่วนเฮนรี่ก็เดินกลับมาที่โต๊ะเหมือนเดิม แล้วแชทมันก็ได้ส่งมาเยาะเย้ยอีก บอกว่าฟิลไปไม่ถึงล็อบบี้แน่ๆ และรายต่อไปก็จะเป็นลูกของเธอนั่นเอง และสถานการณ์ตอนนี้ไวโอเลตก็รู้สึกกดดันมาก เธอพยายามพูดโน้มน้าวให้เฮนรี่มากินเหล้าช็อตเป็นเพื่อนกัน จนเขาใจอ่อนยอมกินเป็นเพื่อนกับเธอ เธอก็เลยอาสาจะเดินไปเอาเตกิล่ามาให้นะครับ แต่ตอนที่เธอลุกออกไปกระเป๋าถือของเธอมันได้ตกลงไปที่พื้น แล้วเฮนรี่ก็เห็นว่านาฬิกาข้อมือของเธออยู่ในกระเป๋าถือของเธอนั่นเอง เขาก็เลยเริ่มสงสัยเธอขึ้นมา และพอได้เหล้ามา2แก้วนะครับ เธอก็ตั้งใจจะแอบใส่ยาพิษลงไปในแก้วของเฮนรี่ แต่แชทปริศนากลับบอกให้เธอเอายาพิษไปใส่ที่โต๊ะอาหาร เธอก็เลยต้องเดินกลับมาที่โต๊ะ พร้อมกับปฏิเสธมะนาวที่บาร์เทนเดอร์จะให้กินไปพร้อมกับเตกิล่าด้วยกัน แล้วพอเธอเดินมาถึง เฮนรี่ก็ได้ยื่นนาฬิกาให้กับเธอแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เขารู้นะว่าเธอกำลังโกหกอะไรเขาอยู่ เพราะว่าท่าทางของเธอดูลุกลี้ลุกลนจนเกินไป มันเป็นเพราะแชทปริศนานั้นใช่ไหม ถ้ามีอะไรก็ขอให้บอกเขามาแล้วในสมองของเธอก็นึกย้อนกลับไปในตอนต้นเรื่อง ที่เธอถูกสามีซ้อมจนบาดเจ็บสาหัส พร้อมกับที่สามียื่นปืนให้เธอยิง แล้วพอดึงสติกลับมาได้ เธอก็ถามเฮนรี่ไปว่าเขานึกยังไงถึงมาคุยกับเธอในแอปหาคู่ ทั้งๆที่รู้ว่าเธอเป็นแม่ม่ายลูกติด เขาก็เลยตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วเขาไม่ชอบแอปพวกนี้เลย แล้วก็คิดจะลบมันทิ้งตั้งนานแล้ว เขารู้สึกว่าคนในแอปพวกนี้ไม่ได้จริงใจอะไรสักเท่าไหร่แต่พอเขาได้มาคุยกับเธอ ก็รู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นแม่ที่ดี และก็ดูจะไม่เสแสร้ง เธอก็เลยบอกให้เขาฟังว่าในอดีตชีวิตคู่ของเธอก็ถูกสามีเก่าทำร้ายมาโดยตลอด และเขาก็ชอบทำให้ลูกเห็นด้วย และด้วยความกดดันและก็อึดอัดที่เจออยู่ในตอนนี้นะครับทำให้ไวโอเลตร้องไห้ออกมา ส่วนเฮนรี่เขาก็บอกว่าเขาก็เพิ่งตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆมาเหมือนกัน คนที่เขาไว้ใจกลับกลายเป็นคนอีกคนที่ชอบทำร้ายคนอื่น แต่เขาก็ต้องเงียบจะพูดหรือว่าจะเตือนอะไรก็ไม่ได้ และพอเขาคิดจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขากลับไม่กล้าทำแล้วการที่เขาเลือกที่จะมาเดทกับเธอก็เพราะว่าเขาอาจจะมีความสุขขึ้นมาบ้างก็ได้ และเขาก็คิดว่าเธอก็คงจะต้องการสิ่งนี้เหมือนกัน ถึงได้ยอมออกมาเดทกับเขา แล้วพอทั้งสองคนนะครับตั้งใจว่าจะเริ่มดื่มเหล้าช็อตด้วยกันเฮนรี่ก็เลยอาสาจะไปเอามะนาวมากินคู่กับเตกิล่าให้ แล้วจังหวะที่เฮนรี่ลุกออกไปแล้วไวโอเลตก็ตั้งใจจะแอบใส่ยาพิษในแก้วเตกิล่าของเขา แต่ว่าเด็กเสิร์ฟก็ดันเดินมาขัดจังหวะพอดี ส่วนเฮนรี่ที่เดินไปขอมะนาวจากบาร์เทนเดอร์แต่กลับถูกบาร์เทนเดอร์ย้อนถามว่าไวโอเลตเปลี่ยนใจที่จะเอามะนาวแล้วเหรอ นั่นก็เลยทำให้เขาฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ส่วนไวโอเลตก็ยังใส่ยาพิษในแก้วเหล้าไม่ได้นะครับ พอหันไปมองที่หน้าร้าน ก็เห็นว่าชายหนุ่มที่เธอเดินชนไปในตอนแรกได้ย้ายมานั่งอยู่ใกล้ๆเธอแล้ว แถมในมือของเขาก็กำลังพิมพ์โทรศัพท์ไปด้วย พร้อมกับแชทปริศนาก็เด้งเข้ามาพอดี แชทนั้นบอกให้เธอลงมือทำงานได้แล้ว เธอก็เลยใส่ยาพิษไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ ลงไปในเครื่องดื่มของเฮนรี่ แล้วแชทก็เด้งขึ้นมาทันทีบอกว่าเธอทำได้เยี่ยมมาก แล้วพอเฮนรี่เดินกลับมาพร้อมกับมะนาว เขากำลังจะยกแก้วขึ้นดื่มอยู่แล้ว แต่ว่าไวโอเลตก็ไม่อยากให้เขาตายนะครับ ก็เลยแกล้งทำไวน์หกใส่เขาแทน เขาก็เลยต้องวางแก้วลงแล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วตอนนั้นแชทปริศนาก็ดังขึ้นมาต่อว่าเธอ เธอก็เลยหันไปมองชายคนที่เดินมาชนกับเธออีกที ซึ่งเขาก็นั่งจ้องหน้าเธอแบบแปลกๆ แต่ว่าสักพักน้องสาวของชายคนนั้นก็มาถึงพอดีทำให้เธอสับสนเข้าไปอีก ว่าสรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนส่งแชทปริศนามาให้ แล้วอยู่ๆบาร์เทนเดอร์ก็เดินเข้ามาถามไวโอเลตว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะดูเธอมีท่าทางลุกลี้ลุกลนแปลกๆ หันไปหันมาตลอดเวลาเลย เป็นเพราะว่าคู่เดทของเธอไม่โอเคใช่ไหมไวโอเลตก็เลยตอบไปตามตรงนะครับ ว่ามันไม่ใช่เพราะเฮนรี่หรอกที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ แล้วบาร์เทนเดอร์ก็ได้พูดถึงริชาร์ดชายที่มาเดทเหมือนกัน ว่าที่เดทของเขาต้องล้มเหลวอ่ะเป็นเพราะเขามัวแต่มองเธอตลอดเวลาเลย และคำพูดของบาร์เทนเดอร์นะครับก็ทำให้ไวโอเลตรู้แล้วว่าคนที่น่าสงสัยที่ส่งแชทปริศนามาให้เธอ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากริชาร์ดแน่ๆพร้อมกับที่เธอขอเหล้าเตกิล่ามาอีก2แก้วจากบาร์เทนเดอร์ด้วย แล้วพอได้เหล้ามาแล้ว เธอก็เดินไปหาริชาร์ดที่โต๊ะนะครับ เขาก็เรียกชื่อเธอขึ้นมา แล้วก็ถามว่าการเดทของเธอเป็นไงบ้าง แล้วก็ยังชวนให้เธอกินขนมหวานด้วยกันอย่างเป็นมิตร แต่ว่าไวโอเลตนะครับก็ไม่ได้กินเข้าไป แล้วสักพัก เธอก็ชวนให้เขามาดื่มเตกิล่าด้วยกันบ้าง แต่ริชาร์ดก็ปฏิเสธไป เพราะเขาคิดว่ามันมีอยู่แก้วนึงที่มียาพิษผสมอยู่ แล้วไวโอเลตก็นึกขึ้นมาได้ ว่าเธอยังไม่เคยบอกชื่อตัวเองให้เขารู้จักเลย และเขารู้ชื่อของเธอได้ยังไง เธอก็เลยแน่ใจเข้าไปอีกว่าริชาร์ดนี่แหละคือคนที่ส่งแชทปริศนามาให้กับเธอ และพอเห็นว่าไวโอเลตรู้ความจริงแล้วนะครับเขาก็เลยสั่งให้เธอนั่งลงแล้วก็เลือกดื่มเตกิล่ามาแก้วหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะเธอก็เก้ๆกังๆแต่ก็ยอมดื่มไปแล้วริชาร์ดก็มาเฉลยว่าที่เขาเลือกจะนั่งโต๊ะตัวนี้เพราะจะได้มองเห็นเธอชัดๆและเขาก็ได้ถอดหูฟังออกมาวางบนโต๊ะนั่นก็เลยทำให้เธอรู้ว่าเขาได้ยินทุกคำพูดของเธอทั้งหมดเธอก็เลยบอกไปว่าการฆ่าเฮนรี่ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเพราะเขาอาจจะ backup รูปพวกนั้นไว้ในที่ทำงานแล้วก็ได้ริชาร์ดก็เลยบอกไปว่ารูปทั้งหมดมันได้ถูกส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ของนายกเทศมนตรีและเขาก็ได้ลบมันไปหมดแล้วแต่ว่า SD card อันนั้นมันยังลอยนวลอยู่แต่ว่าตอนนี้มันก็ถูกเธอทุบทิ้งทำลายไปหมดแล้วแล้วสายที่เฮนรี่รับเมื่อกี้นี้คือเขาจะต้องไปเจอกับพวก FBI แล้วก็ส่งรูปภาพทั้งหมดให้กับทางการเพราะเขาเป็นสายลับมาโดยตลอดและพวกแชทต่างๆที่เขาส่งให้เธอก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้และที่สำคัญเขาก็จะทำให้เธอกลายเป็นข่าวดังไปอีกครั้งที่ได้วางยาฆ่าสายลับของ FBI จากนั้นริชาร์ดก็ได้พูดถึงเรื่องที่เธอเคยฆ่าสามีเก่ามาก่อนแล้วตอนนั้นเธอก็ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตอีกครั้งว่าตอนที่สามีเก่าให้ปืนกับเธอแต่เธอก็ไม่กล้ายิงเขาเขาก็เลยเอาปืนไปยิงตัวเองจนเสียชีวิตไปแล้วริชาร์ดนะครับก็ได้เฉลยออกมาอีกว่าเขาเป็นคนวางยาในเครื่องดื่มของฟิลนักเปียโนคนนั้นซึ่งฟิลก็เห็นข้อความที่เธอเขียนขอความช่วยเหลือด้วยแต่พอฟิลจะโทรไปแจ้งตำรวจริชาร์ดก็ได้แอบใส่ยาพิษลงไปในแก้วเหล้าของฟิลเพื่อเป็นการลงโทษไวโอเลตที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งจนฟิลต้องสังเวยชีวิตไปและที่เขาสั่งให้เธอใส่ยาพิษที่โต๊ะอาหารเพราะกล้องวงจรปิดจะได้เก็บภาพของเธอไว้เป็นหลักฐานที่ฆาตกรรมเฮนรี่ เราไม่นานเฮนรี่ก็เดินมาพอดีนะครับริชาร์ดก็เลยบอกว่าเขารู้จักกับไวโอเลตมาก่อนหน้านี้แล้วก็ชวนให้เฮนรี่ดื่มเตกิล่าอีกแก้วที่เหลือด้วยกันเฮนรี่ก็ไม่ลังเลนะครับตัดสินใจยกแก้วขึ้นมาดื่มแล้วไวโอเลตก็บอกกับเฮนรี่ไปว่าเธอขอคุยกับริชาร์ดก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเธอจะตามไปที่โต๊ะพอเฮนรี่ไปแล้วเธอก็บอกให้ริชาร์ดน่ะโทรไปสั่งไอ้โม่งให้ออกจากบ้านเธอเดี๋ยวนี้ริชาร์ดก็เลยโทรไปหาลูกน้องนะครับแล้วก็บอกให้ปล่อยตัวคนที่บ้านได้แล้วทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเหมือนกันแล้วพอเขาวางสายจากลูกน้องไปเขาก็เอาขนมหวานมากินต่อด้วยความสบายใจพอไวโอเลตเห็นแบบนั้นเธอก็เลยบอกออกมานะครับว่าเธอเคยเจอสถานการณ์บีบคั้นแบบนี้ตอนที่อยู่กับสามีเก่าเธอต้องแกล้งทำเหมือนทุกอย่างเป็นปกติดีเหมือนกับในคืนนี้ตอนที่เธอแกล้งทำเป็นใส่ยาพิษในแก้วเหล้าที่โต๊ะแล้วพอเธอพูดจบริชาร์ดก็นิ่งไปเลยนะครับเขามองลงไปที่จานของหวานที่เพิ่งกินเข้าไปแล้วหนังก็มาเฉลยว่าจังหวะที่ริชาร์ดกำลังมองเฮนรี่ดื่มเตกิล่าแก้วนั้นไวโอเลตได้แอบใส่ยาพิษที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งลงไปในจานขนมของริชาร์ดแบบเนียนๆเขาก็โมโหมากนะครับหยิบปืนออกมาตั้งใจจะยิงเธอแต่ว่าเฮนรี่ก็เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วก็โดดรับกระสุนแทนบาร์เทนเดอร์ก็พยายามเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกริชาร์ดทำร้ายไปอีกคนแล้วเขาก็ได้โทรไปหาไอ้โม่งอีกครั้งแล้วก็บอกให้จัดการโทบี้กับเจนนี่ซะไวโอเลตก็เลยตัดสินใจหาอะไรเขวี้ยงไปที่กระจกจนกระทั่งกระจกได้แตกออกแล้วแรงดันอากาศก็ได้ดูดริชาร์ดจนตกลงไปด้านล่างเธอเองก็เกือบตกไปเหมือนกันแต่เฮนรี่ก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน แล้วพอเธอหยิบโทรศัพท์ออกมาดูก็เห็นว่าไอ้โม่งกำลังไล่ทำร้ายเจนนี่กับโทบี้อยู่ เธอก็เลยรีบขับรถกลับไปที่บ้านนะครับ ระหว่างทางก็โทรหาเจนนี่แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านไปด้วย พอเจนนี่มารับสาย เธอก็บอกให้เจนนี่หมอบลงเพราะว่าเธอเห็นไอ้โม่งมันอยู่ข้างหลังน้องสาว ส่วนไอ้โม่งนะครับพอเห็นว่าโทบี้เดินมาพอดีก็ตั้งใจจะยิง แต่เจนนี่ก็มาช่วยหลานเอาไว้ได้ แล้วก็บอกให้หลานนะวิ่งหนีไป เธอพาเด็กน้อยไปหลบในห้องแล้วก็ซ่อนอยู่ใต้เตียง พยายามถ่วงเวลาเอาไว้ให้มากที่สุด พอไอ้โม่งเข้ามาในห้องได้ มันก็ทำร้ายเจนนี่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ยิงปืนไปที่เตียงเพราะคิดว่าโทบี้จะต้องอยู่ในผ้าห่ม แต่ว่าเปล่าเลย เด็กน้อยไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วพอไวโอเลตมาถึงที่บ้าน เธอก็ถูกไอ้โม่งตรงเข้าไปทำร้ายนะครับ แล้วขณะที่เธอกำลังจะเสียท่าจนมุม ก็มีรถบังคับของเล่นของโทบี้พุ่งเข้ามา พร้อมกับมีปืนกระบอกหนึ่งที่เด็กชายตั้งใจจะส่งให้แม่ เธอก็เลยอาศัยจังหวะนั้น หยิบปืนมาจัดการกับไอ้โม่งจนได้ เธอรู้สึกโล่งใจมากที่เจนนี่กับโทนี่ปลอดภัยดี แล้วต่อมาก็มีข่าวรายงานว่าหลักฐานทั้งหมดทำให้นายกเทศมนตรีถูกจับ เฮนรี่ที่นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลก็เห็นข่าวนี้ด้วย เขายิ้มอย่างโล่งอก ไวโอเลตก็เข้ามาเยี่ยมเขา เธอมาเยี่ยมเขาแล้วก็เจนนี่ แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่ได้แย่ลงนัก เพราะว่าเขาได้ชวนเธอไปเดทแก้มือรอบสองด้วยกันอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วข้อคิดที่ได้จากหนังนะครับ ความเชื่อมั่นในตัวเองอาจจะเป็นอาวุธที่สำคัญ เมื่อเราเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นก็ได้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.2 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ